Oh my god.
เอ๊ะ เขา
เสียงกรี๊ดขนาดนี้เป็นกูเดินออกเซ็นทรัลแจ้งเลยอะเดินยาวๆไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ๊ะ เขาประชด ถามอะไรเขาหน่อยสิครับท่านสุวรรณครับทำไมเขาถึงเก่งขนาดนี้ครับเนี่ย
ท่านไหวหรือยังโอเคแล้วนะ อยากรู้จังเลยว่าไปทำอะไรมาเนี่ยไปแอบเรียนมาใช่ไหมถึงได้เก่งแบบเนี้ย นิดหน่อยเองเหรอ หรอ
มีใครเห็นไหมครับวิญญาณโอ๊ตกับป๊อปแถวเนี้ยมีใครเห็นไหมครับ
ผมว่าพี่ต้องเห็นแน่ๆผมว่าพี่ต้องเห็นแน่ๆพี่ออกสื่อได้ไหมมากับกิ๊กหรือเปล่า เมียนะเมียนะ ภรรยาภรรยาโอเค
ภรรยาใช่ไหมครับไม่ทราบว่าพี่เห็นวิญญาณของโอ๊ตกับป๊อปไหมครับ อยู่ข้างบนมั้งครับ
ฮะ ข้างบนเหรอเมื่อกี้ผมก็มาจากข้างบนผมไม่เจอนะพี่
ข้างล่างก็ได้ครับ แต่เขาก็ตอบความจริงนะ
งั้นผมขอโทษพี่แล้วกันนะครับ เสพคอนเสิร์ตให้มีความสุขนะครับพี่
มีใครเห็นไหมครับ
เนียนๆไปไม่เป็นไรหรอก
โอเค แต่ข้าเป็นเกียรติมากนะ ที่ได้ที่ได้มายืนอยู่ตรงนี้พูดจริงๆ
เรื่องอะไร อ้าวมึงด่าเขาแล้วมึงก็ไม่ให้เกียรติเขา
อันนี้นอกสคริปต์เลยเอาจริงๆ
เอาตัวรอดคนเดียวเลยนะ แหม
เอ้าตันไฟตันขาวก่อนผมเป็นแค่คนดูพี่
อ่า
ผมนั่งอยู่ไกลๆเลยเชียร์พี่ๆกันอยู่เนาะ
กินอะไรกันมาหรือเปล่า เอาจริงๆนะท่านสุวรรณ
ครับท่าน
โลกมนุษย์เนี่ยพอเราเดินเข้ามาเนี่ยเราก็เห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่เขากำลังทำกันอยู่
อืม ครับ
แต่ละคนก็ร้องเพลงเพราะๆทั้งนั้นเลยนะ
เมื่อกี้พี่จ๋ายพี่ก้องเท่มากๆเลยครับท่านสุวรรณครับ
พอเป็นอย่างนี้แล้วอยากร้องเพลงบ้างเลยอ่ะ ของตายที่ยังหายใจไม่มีค่าเลยหรือไง อยากจะทิ้งทำไมต้องเก็บไว้
แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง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 
อะไรครับท่าน
ตันไฟตันรอบที่แล้วท่านก็ร้องไปแล้วอ่ะ ไม่แบ่งให้น้องร้องบ้างเหรอครับ
เฮ้ย ไอ้บ้า ร้องเพลงเหรอ
ผมอยากร้องเพลงครับ
เพลงอะไรอ่ะ
ผมร้องเพลงยิ้มครับ
เข้าเองสิเอา
เตรียมไว้ว่าให้จังหวะด้วย ยิ้มให้คนทั้งโลกร้องไห้กับตัวเอง ข้างนอกดูเหมือนเก่งโปรดเห็นข้างใน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หนึ่งใจ
เดี๋ยว
ได้เผื่อจะได้เปลี่ยนชุดกันเนาะ
จะพูดอะไรทิ้งท้ายไหม
ไม่ เขาไม่ให้พูด
อ่อนแล้วใช่ไหมวันนี้
อุลเนอร์แมน stand alone ไง
สวัสดีครับ